สสร.อยุธยานิวส์ เข้าถึงพึ่งได้ ร่วมแก้ไขปัญหาแรงงาน
เนื่องจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนัก และเกิดภาวะน้ำล้นตลิ่ง ทำให้เกิดน้ำท่วม และกำลังเพิ่มปริมาณมวลน้ำ และขยายพื้นที่เข้ามาในเขตประกอบการอุตสาหกรรมของจังหวัด ที่จะสร้างผลกระทบระบบการผลิตและประกอบการของนายจ้าง ตลอดทั้งการดำรงชีพของลูกจ้างในเขตพื้นที่น้ำท่วม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงได้จัดกิจกรรมปันสุขผู้ได้รับผลกระทบอุทกภัย ซึ่งในวันนี้บริษัทข้าวซีพีนครหลวงจำกัด ได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ให้แก่นายชัยวัฒน์ อังคาไสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อส่งมอบต่อไปยังผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สสค.อยุธยา เข้าถึง พึ่งได้ ร่วมแก้ไขปัญหาแรงงาน
สสร คุ้มครองสิทธิ์ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน